ครับสวัสดีครับวันนี้มีไก่กับอะไรนะเธอที่เราอยากกินอ่ะ
ตำส้ม ตำส้มแล้วก็ทะเลถัง
เป็นอะไรเสียงเป็นอะไร
เสียงเปลี่ยนไปอากาศมันเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนเป็นหวัดใช่ไหม
ใช่
ทะเลถางกุ้งกุ้งอะไรนะ
กุ้งแม่น้ำแล้วก็หอยแมลงภู่หอย
ไม่ใช่ของทะเลใช่ไหมนี่ของทะเลใช่ไหม
หอยลาย หอยลายแล้วก็ ปลาหมึกแล้วก็ข้าวโพด
ปลาหมึกด้วยใช่ไหม
แล้วก็ข้าวโพด
อ๋อเหรอ
วันนี้มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหอมค่ะ
ชิมน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มนี่เหรอ น้ำจิ้มของมันครับน้ำชีสน้ำอะไรนะน้ำจิ้มใช่ไหม
น้ำจิ้ม
หรือว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่ไม่ใช่แล้วเนาะ
ไม่ใช่แล้ว
ทันลึงเลยใช่ไหม
น้ำจิ้ม
ไม่งเหรอ
น้ำจิ้มนี่เป็นอย่างอื่นไปแล้ว
น้ำจิ้มนี่ทันลึงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
กลับมาว่าอะไร
ตำส้มน่าเผ็ดหอมหวานไป
เชียงชื่อว่ามีนะ
อืมมีวะ ว่าแห่งลูกตู จะกินได้ตัว
หืม นี่ครับ
เนื้อมีอีกอันวะ เนื้อสูใหญ่ใหญ่มาก
เนื้อสูบไว้ใหญ่
กุ้งอะ
ๆอืม
ตัวใหญ่
ของสุวรรณเนื้อสูใหญ่ๆนี่เนาะ